แย่แย่แล้วครับแม่ มัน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 กำลังจะขึ้นมา มันขึ้นมาไม่ได้หรอกเคลโรมันติดบั๊กอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเพื่อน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 ทำอะไรเพื่อน โอ้โห เพื่อนจะไปล่อมันขึ้นมาเหรอเนี่ยโอ้ไม่เอานะฉันยังไม่อยากตายนะ เดี๋ยวฉันจะไปจัดการไล่มันหนีเองนะทุกคน เย้ยโอ้โหหน่วยกล้าตาย <laughs> หน่วยกล้าตายตายจริงด้วยทำไงดีเนี่ย เราต้องลงไปช่วยเขาแล้วล่ะซูซี่ เอ้ยเอาไงอยู่ตรงไหนอะโฮ้ไปแล้วทำไงดีครับแม่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนรู้สึกตอนนี้เพื่อนของเราจะ <laughs> กำลังจะตายกันหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยฉันต้องลงไปช่วยแล้วล่ะเคลโรมันไปอยู่นู่นนั่นไปอยู่นู่นละฮึบโอเคว้าแอะความเร็วไม่ได้อ่ะเอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้พี่นุ้ยจะพาทุกคนมาวิ่งหนีภาพวาดสุดหลอนกันนะทุกคนอ่าในกะว่าจะซื้อไฟเนาะมันยังซื้อไม่ได้นะคะเลเวลสิบห้าแล้วก็ในนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเป็นพวกสแกนผีเนาะแล้วก็นี่ก็เป็นพวก stun ผีต่างๆนะคะมี speed pad ด้วยอ่าเดี๋ยวเราจะมาซื้อโคลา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 กันดีกว่าเนาะเอาไว้เพิ่มความเร็วนั่นเองนะคะโอเคไม่มีอะไรละปะเข้าไปในเกมกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปจุกในเกมนี้นะคะ <laughs> มามาแล้วโอ้โหมีผู้บาดเจ็บเต็มเลยนะเนี่ยว้าวเดี๋ยวฉันช่วยนายเองนะขอบคุณมากเลยยายมีแมว <laughs> โอ้โหโอ้ด้านนี้ด้านนี้ด้วยโอ้โหโอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเดี๋ยวเราจะต้องช่วยเพื่อนให้ออกห่างจากภาพวาดก่อนนะคะถึงจะช่วยรักษาเพื่อนได้นั่นเองอ่ะในแบบนี้กด Q ในการอุ้มนะคะแล้วก็กด E ในการรักษาโอเคโอ้โหตอนนี้มันยังตามหลังเราอยู่เลยทุกคนพึ่งดิฉันอยากจะช่วยเพื่อนนะนายตามฉันไปถึงไหนเนี่ยโอ้โหดูด้านหน้าของเราสิโอ้ฉันอยากช่วยพวกนายจังเลยฉันอุ้มได้ทีละคนเว้ยเดี๋ยวเธอทำได้เธอทำได้ยังมีแมว <laughs> ขอโทษด้วยเพื่อนกะว่าจะพาเพื่อนวิ่งไปจนหาที่แบบรักษาได้อยู่แล้วเชียวอ่ะไงมาโดนทั้งคู่เนี่ยโอเคไปเริ่มเกมใหม่อีกรอบดีกว่านะคะไปหาช่วยคนน่ะการวิ่งในแมปนี้เนี่ยมันทำให้เรารักษาความเร็วได้นะคะถ้าเกิดว่าเราหยุดนิ่งอยู่กับที่เนี่ยเราก็จะวิ่งช้านั่นเองอ่ะเพราะงั้นวิธีการเล่นในแบบนี้ก็คือวิ่งโอเคมันจะได้ทำให้เราน่ะรักษาความเร็วได้นะคะโอเคตอนนี้ยังไม่มีภาพวาดออกมาเนาะพวกรูปภาพนั่นเองนะคะอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยโอ้โดนไปแล้วหนึ่งคนด้านหน้าของเราอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปช่วยนายเองนะกินโคราก่อน <laughs> อู้บรืดบรืด อู้นั่นไงด้านหน้า ช่วยฉันด้วยช่วยด้วยโอ้สองรูปเลยเอาไว้ก่อนนะเพื่อน ฉันเอาชีวิตรอดตัวเองก่อนอะ โอ้ยด้านนี้ด้านนี้เดี๋ยวเราจะอ้อมไปด้านนี้นะคะเพื่อไปช่วยเพื่อนอยู่ด้านนู้นนั่นเองอะ โอ้โหด้านนี้ก็มาเลยเนี่ย <laughs> ดักหน้าดักหลังว้าว หมดเวลาแล้วสิหมดเวลาแล้วสิ โอเคเริ่มเกมใหม่นะคะ โอ้ดูดิเพื่อนมีไอ้นั่นน่ะไฟตรงหน้าด้วยอยากได้จังเลยอ่ะ แต่ว่ามันต้องเลเวลสิบห้าก่อนนะคะตอนนี้เรายังไม่ถึงเลยอ่ะ โอ้มีคนบาดเจ็บเหรออยู่ด้านหน้าของเราอ่ะใช่ป่ะ โอ้ไม่นะ เขาตายแล้วอ่ะ ใช่แล้วเขาสิแง่แก่ โอ้โหตายเรียบร้อยแล้ว ตายหรือเขา reset เนี่ยผียังไม่ออกมาเลย <laughs> รูปยังไม่ออกมาเขาน่าจะ reset มากกว่านะคะเนี่ย โอเคโอเคไปเลยโอ้โหว้าวเพื่อนสไลด์สวยมากอ่ะ ฮะ เฮ้ยมืดมืดต้องเปิดไฟฉายนะคะเนี่ย สวยแล้วความมืดเข้าครอบงำอ่ะ น่ากลัวมากๆเลยมองอะไรไม่เห็นเลยนะเนี่ย ระวังผีด้วยนะ เออ บรรยากาศ ชวนขนลุกสุดๆไปเลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นภาพวาดอุ๊ยเดี๋ยวนะมีคนโดนด้านหลังของเราอ่ะ มีคนโดนหนึ่งคนแล้วมีคนโดนหนึ่งคนแล้ว เดี๋ยวขอฉันเติมพลังก่อน เอาล่ะสปีดไปช่วยเพื่อนดีกว่า ไปเลยอยู่ด้านหน้าของเราคนหนึ่งนะคะชืบโอ้โหทำไมโคล่าฉันหมดฤทธิ์ไวแบบนี้เนี่ย <laughs> มันหมดไวมากเลยอยู่ไหนอู้นี่ไง มานี่มานี่มานี่ฉันจะช่วยเธอเองอะ โอเคอุ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วมันตามหลังมาสวยแล้วหนีเร็วเพื่อนอู้โดนสามคนเลยด้านหลังอะ เติมพลังเติมพลังวูดจุกเรียบร้อยจุกได้เฉยเลย <laughs> โอ้มานี่ฉันช่วยเธอเองอะอึ๊บ โอ้น่าสงสารมากเลยฉันอุ้มได้แค่คนเดียวอะ สวยแล้วมันตามมามันตามมามันตามมาตอนเนี้ย ต้องหาที่หลบก่อนนะคะ ใจเย็นนะสาวน้อย นี่เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองอะ
เออขอบใจมากยายมีแมว
โอเค โอ้โดนสี่เลยเหรอ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนฉันกำลังไปแล้ว <laughs> โอ้นี่ไงนี่คนนึง โอเคแบกเธอมานี่ก่อน นี่ฉันช่วยเธอเองนะ
ขอบคุณมาก
โอเคด้านนู้นอีกสองเหรอโอ้โดนกันเยอะจังเลยเนี่ย เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วยฉันช่วย โว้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 มันมาแล้วมันมาแล้วโว้โว้เกือบไปแล้วโอ้โหหนีก่อนหนีก่อนเพื่อนฉันขอตัวรอดก่อนแป๊บนึงนะ เรียบร้อยนี่หลบแบบสามร้อยหกสิบองศา <laughs> โหเฮ้ยสาวน้อยเดี๋ยวฉันช่วยเอง ใจเย็นสาวน้อย เรียบร้อยช่วยได้สองแล้วหมดยัง มีอีกไหมอ่ะโอ้ด้านหน้าอีกหนึ่งคนนะคะเนี่ยโอ้ไม่ตายหนึ่งคนเหรอน่าสงสารจังเลยอ่ะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคนหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวเรามาด้านนี้ดีกว่านะคะอ้อมอ้อมโอ้โหโดนสี่เลยด้านหลังของเราอ่ะเติมพลังแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปช่วยเองนะ ว้าว <laughs> จุกยังไงเนี่ยไม่ผ่านน่ะมันมีสองรูปอ่ะนึกว่ามีรูปเดียวอ่ะอู้ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยจะมีคนให้ช่วยไหมเนี่ย
สวยแล้วครับแม่ งานเนี้ยเราซีแก่แก่ตายแน่ๆเลยอะ
นั่นน่ะสิโอ้นี่ไงเพื่อนมาแล้วช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยโอเคขอบคุณมากเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนอือหือเพื่อนจะแบกมาด้านนี้ทำไม
จะดูขาฉันก่อนสิยายมีแมว
เดี๋ยวดูฉันก่อนตอนนี้นะจะทะลุแมปอยู่แล้วเนี่ยเออเออเออ
ลาก่อนทุกคน เออ
โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในแมปใหม่แล้วนะคะเดี๋ยวทำการเปิดประตูทิ้งไว้ก่อนเนาะเผื่อพวกรูปภาพมาเราจะได้หนีทันนั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวไปวิ่งรักษาความเร็วก่อนนะทุกคนวึบวึบเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่วิ่งเนี่ยความเร็วเรามันก็จะน้อยนั่นเองอะโอเคได้เวลาที่ภาพวาดสปอนแล้วโอ้ประตู <laughs> ใครมาทำประตูพังตรงนี้เนี่ยประตูกระจกซะด้วยดิโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมาทางนี้มันมาทางนี้หลบก่อนหลบก่อนชึบโดนไหมใครโดนอ่ะโอ้ไม่น้องเราโดนเหรอเดี๋ยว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 พี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วยกินโค้กก่อน <laughs> นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนมันตามตูดมาแล้วโอ้ไม่นะไม่นะมันตามตูดมาถ้าเกิดเราแบกเพื่อนเราไม่สามารถกระโดดได้นั่นเองนะคะทุกคนไม่นะไม่นะไม่นะเดี๋ยวหาทางหลบก่อนนะคะฉันจะไปทางไหนดีเนี่ยนายอย่าตามหลังฉันได้ไหมอ่ะเสียวสันหลังมาก <laughs> เสียวสันหลังมากเลยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อน่าจะออกห่างได้แล้วนะห่างยังห่างยังทำไมพื้นยังสั่นอยู่โอ้มันมามันมายัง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 ไม่ห่างเลยอ่ะไหนตามฉันไปถึงไหนเนี่ยโว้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 ใจเย็นใจเย็นพวกโอ้ด้านหน้าก็มีอีกรูปนึงเอาไงดีอะโอเคมันอยู่ด้านล่างแล้วนะคะน่าจะปลอดภัยแล้วมั้งเนี่ยถ้างั้นก็ชืบมุมนี้เลยรักษาก่อนหวังว่าคุณจะไม่มานะอู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนหนีก่อนเร็วเข้าโอเคมีอีกคนโดนด้านบนอ่ะเติมพลังเติมพลังเอาละเดี๋ยวเราจะต้องไปช่วยเพื่อนอีกคนหนึ่งด้านบนนะคะลูกศรมันชี้ไปด้านนู้นน่ะเอาหายไปแล้วนั่นไงนั่นไงอยู่ในอ่าอยู่ในตึกอ่ะคนนึงเดี๋ยวฉันมาช่วยแล้วอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ไม่เห็นใครสักคนเลยโอ้ด้านล่างสองชึบโอ้แม่สาวน้อยเดี๋ยวฉันช่วย โอเคได้คนนึงแล้วอ๋ออีกคนนึงเพื่อนช่วยไปแล้วนะคะ โอเคแล้วก็อู้ทำไมโดนกันเยอะจังเลยเนี่ยไปทางไหนดีอะ โอเคมาด้านนี้ก่อนนะคะ ชืบ อยู่ด้านบนหรือเปล่าเนี่ยด้านหลังเหรอ กินโค้กก่อน ทำไมฉันต้องทุกครั้งที่กินโค้กด้วยนะ <laughs> โอ้อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันทุกคน ด้านล่างเหรอ มันชี้ไปด้านล่างนะ ตรงไหนเนี่ย หรือว่ามีคนช่วยไปละ ลูกศรหายแล้วนะคะน่าจะมีคนช่วยไปละ โอเคน้องของเรายังสบายดีอยู่ เอาแล้วทุกคน มันไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย โอ้มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาอีกแล้ว ชึบ ลงมาด้านล่างก่อนตั้งหลักอู้มีคนโดนอีกสามคนเลยเหรอด้านหลังเราเมื่อกี้ สงสัยวิ่งหนีไม่ทันนะคะ งั้นเดี๋ยวอ้อมมาด้านนี้ไปช่วยเขาดีกว่า กินโค้กกินโค้ก <laughs> โอ้น้องเราโดนอ่ะจึ๊บเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเอาเอาเดี๋ยวหายไปไหนละอ๋อโอ้โหเพื่อนเอาไปแล้ว งั้นเดี๋ยวมาช่วยฝ่ายนี้แทนนะคะ โอ้โดนกันเต็มเลยนะเมื่อกี้ <laughs> แสดงว่ายืนอยู่เมื่อกี้หนีไม่ทันสักคนเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคเรียบร้อยช่วยหมดแล้ว